ชาวราศีมีนครับ ปี 69 นะครับ 3 เดือนแรกเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะ เจอเริ่มแรกมกรา69 นะครับ เรื่องงานนะครับสำหรับคนงานประจำก่อนนะครับ มีการรับผิดชอบงานใหม่ๆเยอะขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เจองานที่ท้าทายมากขึ้นนะครับ ขออนุญาตเปิดโพยหน่อย แล้วก็ธุรกิจนะครับ ส่วนตัวนะครับ ลูกค้าเนี่ยจุกจิกมากขึ้นนะครับ อาจจะต้องเขาเรียกว่าปวดหัว นะครับ กับกว่าจะปิดดีล ลูกค้าสักเจ้าได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยใจนะ และก็จะมีอีกว่าช่วงนี้ธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยลูกค้าเกิดอาการความเปลี่ยนใจได้ง่ายขึ้นนะ คือเดือนมกราเนี่ยมันจะซื้อก็ไม่ซื้อจะเอาก็ไม่เอาไอ้ที่ พูดคุยกันไว้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ส่วนคนที่ว่างงานสมัครงานเนี่ย อันนี้ก็น่าแปลกนะครับที่ต้องการจะได้เนี่ยคือสมัครไว้แล้วก็โฟกัสนะครับส่ง portfolio หรืออะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตามเนี่ยมันมีเกณฑ์จะไม่ได้ครับแต่ที่ที่ไม่ได้คาดหวังเนี่ย มีเกณฑ์จะได้สูงนะมีเกณฑ์จะอยู่ที่สมัครทิ้งๆไว้ทิ้งๆขว้างไปกันละมีเกณฑ์จะได้สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดสินใจดีๆว่าจะลองหรือไม่ลองนะครับในการทำงานนี้นะครับผมต่อไปเขามาดูเรื่องการเงินการเงินนะถูกหวยบ่อยเป็นเดือนที่ถูกหวยบ่อยนะครับ เป็นเดือนที่ถูกหวยบ่อย ต่อเรื่องการเงินนะครับถูกหวยบ่อยนะครับใช้เงินกับของหรูหราอันนี้ต้องระวังนะ มีเกณฑ์หมดแบบ อยากซื้ออะไรที่มันค่อนข้างจะไฮนะครับ luxury กับตัวเองซะเยอะนะครับ แล้วก็ เงินเนี่ยมันใช้ไปแล้วมันจะแบบมันค่อนข้างจะต้องระวังปลายเดือนว่ามันไม่ทันนะครับเพราะมกราเนี่ยมันเปิดจากปีใหม่มาเยอะมากมี5อาทิตย์ประมาณนั้นนะอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับส่วนคนที่เป็นหนี้นะเขาเรียกเป็นลูกหนี้แล้วกันมีโอกาสได้ทยอยใช้หนี้ไป1ส่วนใหญ่ๆมีโอกาสปลด1ส่วนใหญ่ๆเลยไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่ท่านอะไรก็ตามของท่านเนี่ย ได้1ส่วนใหญ่ๆที่ได้ใช้ไปมีโอกาสใช้ไปนะ ส่วนคนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับลูกหนี้ก็มีเกณฑ์จะทยอยมาเขาเรียกว่าเอามาคืนเอามาใช้แบบ1ส่วนเลยแล้วก็ มีเกณฑ์ว่า จะได้ทำสัญญาการผ่อนชำระนะครับ หมายถึงว่าแบ่งเป็นงวดๆแล้วก็มีความชัดเจนขึ้นในเอกสารเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเตรียมสมุดเตรียมเอกสาร ไว้ดีๆนะครับและค่อนข้างจะต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะครับในมกราของคนราศีมีนเนี่ย นะครับ คนโสดก่อนคนโสดเนี่ยเงียบเหงานะก็ยังไม่มีข่าวดีนะครับ เอาพูดตรงว่าเจอแต่คนที่มีแฟนแล้วหรือมีเจ้าของแล้วมาคุยนะครับ มันก็เลยเหนื่อยใจนะดูไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับส่วนคนที่มีแฟนนะครับบางทีแฟนท่านมีเรื่องแบบ ปกปิดไว้ไม่ชอบบอกนะครับเป็นคนเป็นแฟนไม่ชอบบอกไม่ชอบพูดนะครับมารู้ตอนหลังเนี่ยโกรธมากนะอันนี้ต้องระวังการทะเลาะกันนะครับแล้วก็ เดือนนี้เป็นเดือนที่เอะอะเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือวันหยุดอะไรก็ตามเนี่ยไม่อยากกินข้าวธรรมดาเขาเรียกว่าอยากจะไปกินชาบูอยากจะไปกิน บุฟเฟ่นะครับอยากจะไปคาเฟ่ถ้าส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับเรื่องเสียเวลานี่เยอะมากจะทำให้ทะเลาะกันบ่อยนะครับ ความสัมพันธ์ก็คืออาจจะต้องประคับประคองนิดนึงไม่ลงตัวเรียกว่าไม่ลงตัวเท่าไหร่นะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนงงๆเนี่ย นะครับโอ้มีโอกาสนะมีโอกาสได้แซบนะครับมีโอกาสได้แซบได้หาเขาเรียกว่างั้นเถอะ มีโอกาสได้มีความแซบเข้ามาหาแต่ว่าสถานะไม่ได้นะครับไม่มีสถานะเกิดขึ้นนะครับเจอแต่มีการให้ความหวังลมๆแล้งๆนะไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าทำใจเป็นกลางดีกว่านะอะไรจะมาก็มาอะไรจะไปก็ไปอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากก็พูดให้ไม่ค่อยได้ก็คืออยู่เฉยๆนะเรียกว่ายังไม่เหมาะสมที่จะ ก็คุยกันไปก่อนไม่เหมาะสมกับการขยับสถานะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกุมภา6เดือนกุมภาของชาวราศีมีนนะกุมภางานประจำลงตัวมากขึ้นนะคราวนี้พองานประจำเข้ากุมภาเดี๋ยวลงตัวเลยชาวราศีมีนนะครับไม่หนักนะครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจนะครับสำหรับคนที่เป็นทั้งลูกน้องนะครับหัวหน้าก็ไว้วางใจคนที่เป็นหัวหน้าหรือลูกน้องก็จะให้ความไว้วางใจแล้วก็ทำให้งานสำเร็จผลเยอะขึ้นนะครับ ธุรกิจส่วนตัวนะครับคนน่าจะรู้จักเยอะขึ้น รู้จักจากธุรกิจ ที่ตัวเองทำเยอะขึ้นนะครับเริ่มจะมีชื่อเสียงนะครับลูกค้าเก่าก็วนกลับมาใช้บริการนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วสามารถธุรกิจที่เน้นๆนะในที่นี้ก็คือเรื่องของบ้านแล้วก็เรื่องของ พวกเครื่องมือในการทำงานเนี่ย ถ้าใครอยู่ในสายงานนี้ได้จับธุรกิจเนี่ยค่อนข้างจะทำยอดดีนะครับ กำไรงามนะครับส่วนท่านอื่นๆที่ไม่ใช่ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยที่ไม่ใช่ลักษณะของธุรกิจนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ด้วยดีได้รับความไว้วางใจมีชื่อเสียงนะครับได้รับการยอมรับลูกค้าเก่าวนกลับมาใช้อันนี้คือ3 step ที่ธุรกิจคือประสบความสำเร็จนะครับส่วนคนที่ว่างงานสมัครงานเดือนนี้ที่ไหนเอาตรงๆว่าได้นะครับโอกาสได้สูงได้ชัวร์นะครับไม่บิดพลิ้วนะเขาเรียกตรงๆว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ที่ค่อนข้างจะยิ้มหน้าบานออกนะครับสมาดูเรื่องเงินสำหรับคนมีหนี้ก่อนนะครับเดือนนี้รัดเข็มขัดนิดนึงตัดการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยออกนะครับมีเกณฑ์ขาดสภาพคล่องช่วงกลางเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วก็ หักไปก่อนตัดไปก่อนอะไรที่เบาได้เบานะ มีรายจ่ายกระทันหันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากไอ้ขาดสภาพคล่องเนี่ยเหตุผลก็คือมีรายจ่ายกระทันหันรายจ่ายที่อยู่ดีก็มานะครับท่านก็ไม่ได้คาดคิดหรอกไม่รู้ไปทำอะไรไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เพื่อนและครอบครัวอาจจะเบียดเบียนเรื่องการเงินของท่านนะครับเพื่อนและครอบครัวนะสองอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิเสธได้ปฏิเสธเลยนะครับหยุดซื้อของออนไลน์ก่อนนะเดือนนี้กุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีมีนที่เป็น ลูกหนี้นะครับส่วนคนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับเจอญาติยืมตังค์เจอเพื่อนยืมตังค์นะ อันนี้นะครับคนที่เป็นเจ้าหนี้นะจะเจอคนมาขอตังค์อ่ะมาขอหนี้เพิ่มมาอะไรมาให้ค้ำอะไรมาให้กู้ช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ปฏิเสธลำบากนะบอกงี้ปฏิเสธลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามแข็งใจหน่อยๆนะครับ แล้วก็มันยังมีเรื่องของมิจฉาชีพอยู่นะมิจฉาชีพยังมีอยู่นะครับ ชวนลงทุนแหละว่างั้นเถอะ ลูกหนี้ในเดือนนี้อาจจะมาขอผ่อนชำระคือมาขอเลื่อนไปก่อนหรือก็ชำระไม่เต็มจำนวนด้วยภาระที่เขาเจอประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย คุยกันดีๆแล้วกันนะครับผมต่อไปความรักนะครับคนโสดนะโอ้ คนโสดเดือนกุมภาเนี่ยค่อนข้างจะฮอตนะได้เจอคนคุยหลากหลายได้เจอช่องทางในการคนที่เข้ามาหาหลากหลายแอปที่ท่านโหลดไว้ไม่ว่าจะเป็น Tinder Omi หรืออะไรก็ตามเนี่ย หรือจะเป็นแอปอะไรก็ตามเนี่ยต่างชาติหรือไทยเนี่ย นะครับ มีเกณฑ์ คน แมทช์มาเยอะนะครับไปแมทกับใครเขาก็แมทด้วยนะมีคนคุยเยอะว่างั้นเถอะไม่ว่างนะ เลือกทิ้งเลือกขว้างได้เลยแต่ส่วนมากเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับเพราะดาวความรักเนี่ย3 เดือนแรกของชาวราศีมีนเนี่ย ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ยังไม่อยู่ในจุดที่ไม่ดีนะครับไปอยู่ในเขาเรียกว่าภพวินาศนะ มันก็เลยทำให้ มันให้ท่านได้คุยก่อนให้ท่านได้ลองดูให้ท่านได้เลือกสรรให้ท่านได้มีสต็อกคุยไว้หลายๆคนครับมีทั้งได้เดทคือได้อาจจะได้ไปเดทบ่อยแหละถ้าอยู่ในแบบ คนคุยที่อยู่ในบริเวณละแวกนี้นะครับได้เดทบ่อย ส่วนคนมีคู่ครับเหมือนกับคนโสดเลยนะไม่ต่างกันนะในเดือนกุมภาเนี่ยก็คือฮอตมากนะครับ ฮอตมากนะครับคนขนาดว่าบอกว่ามีแฟนแล้วเขาก็ยังขอเป็นคนในความลับเพิ่มขอจะมาเสนออะไรเพิ่มก็ไม่รู้แหละ ฮอตมากนะครับ เพราะฉะนั้นความฮอตที่จะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นเลยครับเพราะว่าแฟนเนี่ย แฟนท่านก็ฮอตตัวคุณก็ฮอตแล้วว่างั้นเถอะ ทะเลาะไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยกันซะด้วยซ้ำในเรื่องนี้นะ ดูสินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะก็ไปเที่ยวนะครับหาเวลาไปเที่ยวกันบ้างหาเวลา หยุดพร้อมกันแล้วก็ไปกันบ้างนะครับ เมียวแนะนำว่าไปสักเมืองเหนือเมืองหนาวซะหน่อยนะส่วนคนที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์งงๆนะครับ ก็จะมีเกณฑ์ว่า อยู่ดีคนคุยท่านเนี่ยนึกจะ คุยก็คุยนึกจะโผล่ก็โผล่นึกจะหายเป็น ghost ก็ ghost ไปคือการหายตัวไปนะครับแต่มาเที่ยงคืนเหมือนเมาเสร็จมาจากร้านเหล้าเสร็จจะมาแชทมาขอไปหาหน่อยขอไปชวนกินข้าวหน่อยนะครับ ปล่อยใจปล่อยจอยมากนะแล้วก็ระวังเปลืองเบียร์ด้วยนะครับด้วยในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับผมสุดท้ายเดือนสุดท้ายในต้นปีแรกก็คือมีนาเนี่ยงานประจำเหมือนเดิมครับเหมือนช่วงเดือนกุมภาเลยเพราะดาวไม่ได้ขยับนะครับผมแต่ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ความสำเร็จยังต่อเนื่องอยู่ยังหล่อเลี้ยงความสำเร็จได้อยู่นะครับเรื่องงานนะ สำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวงานประจำบอกไปแล้วว่าเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับความกดดันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยความเหน็ดเหนื่อยน้อยลงนะครับสำหรับคนว่างงานนะ ก็ใช้คำว่า ลงตัวมากขึ้นทำอะไรก็ได้สมัครงานอะไรก็ได้หรือบางคนมีหัวหน้าเก่ามีคนที่ทำงานเก่าชวนไปทำงานด้วยนะครับหรือบางทีส่งเรซูเม่ไปนานแล้วบริษัทก็เรียกตัวนะซะงั้นนะครับอันนี้ ก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนเดิมนะคนว่างงานนะมีโอกาสว่ามีคนชวนทำงานมีโอกาสว่าบริษัทเนี่ยยื่นข้อเสนอ offer ให้ นะครับ และมีโอกาสที่ทำอะไรสมัครงานอะไรที่ต้องการเนี่ยได้นะครับส่วนเรื่องเงินคนที่เป็นลูกหนี้ก็ประคองรายจ่ายเหมือนเดิมแต่ว่าประคองรายรับรายจ่ายได้ดีขึ้นเหมือนเงินไม่ตึงนะครับเดือนนี้ เอกสารสัญญานะครับต้องกลับมาทบทวนใหม่นะครับในเรื่องของสัญญาเงินกู้นะครับบางทีอาจจะ ไปเจอเรื่องดอกเบี้ยขึ้นนะครับดอกเบี้ยสูงนะครับทำให้ท่านเนี่ยอาจจะต้องขอผัดผ่อนหรือว่า เขาเรียกว่าขอเหมือนลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับผม ก็เรียกว่าอย่าเพิ่งเล่นหวยแล้วกันเดือนนี้ครับมันขึ้นอย่างนี้นะส่วนเจ้าหนี้นะครับหรือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยมีลูกหนี้เพิ่มขึ้นเขาเรียกว่ามีคนมาต้องกลายเป็นหนี้มาขอหยิบยืมท่านเยอะขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการกู้ยืมเนี่ยสวยงามเลยนะครับ เจ้ามือเขาเรียกว่าเป็นเจ้ามือสายแบบตัวเลขแล้วกันเจ้ามือสายตัวเลขยิ้มหวานเดือนนี้นะครับรับทรัพย์อื้อซ่านะ มีเกณฑ์ว่า โอ้ลูกค้าก็เยอะเขาซื้อเลขที่ท่านเขาเรียกว่าเก็งไว้ล็อกไว้หรือว่าซื้อแล้วไม่ค่อยถูกนะครับท่านจะได้รับทรัพย์เพียบมากขึ้นนะอาจจะ มากขึ้นปกติคือ มันก็รับอยู่แล้วแหละแต่เดือนนี้จะเป็นพิเศษหน่อยนะ ความรักคนโสดระวังนะครับระวังทุกเพศทุกวัยมาหลอกใช้คำนี้ เจอฝรั่งขี้นกด้วยเจอหมาเด็กก็แบบพวกปอกลอก แมงดาเจอคนอายุเยอะกว่าก็ เจอคนอายุเยอะกว่าอาจจะมีเมียแล้วนะครับเจอคนอายุรุ่นเดียวกันก็มีแฟนแล้วนะครับ เจอฝรั่งก็โปรไฟล์ดีนะทำเป็นทรงดีทรงฝรั่งแบบตามที่ท่านเห็นในสื่อ TikTok อะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเป็นงานดีแต่ไม่มีตังค์นะมันก็มีแบบเป็นคนจนบ้านเขาอะประมาณนั้นนะครับคนมีคู่ทะเลาะน้อยลงใช้คำนี้นะครับแล้วก็ได้เที่ยวบ่อยขึ้นนะปีนี้เดือนมีนาเนี่ย69เนี่ยเที่ยวกันเยอะมากนะครับชาวราศีมีนที่เป็นคนมีคู่นะครับแต่ก็ต้องระวังจะมีเพื่อนนะครับ อาจจะมาชวนแฟนคุณหรือเชิญคุณเนี่ยลงทุนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย หลอกครับอันนี้ไม่จริงนะต้องระวังคนงงๆ เป็นเดือนที่ปลดล็อกได้แล้วออกจากความสัมพันธ์ได้แล้วนะครับเป็นตัวเองมากขึ้นไม่เปลืองเบียร์ว่างั้นเถอะนะครับ เรียกว่าใจแข็งมากขึ้นนะครับเรียกว่าอะไรที่ไม่ชัดเจนจะตัดได้ขึ้นนี่คือก็สรุปทุกอย่างใน3เดือนแรกของปี69สำหรับชาวราศีมีนเจอกัน